บรรยากาศถนนยามเช้านะครับผมวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมนะครับพศ 2558 นะครับผม บริเวณหน้า บ้านคุณยายยวงที่บ้านแก่นเหนือนะครับผม ข้างหลังนั้นเป็น ที่ เก็บแท้งน้ำนะครับผมแหมอยากจะปีนขึ้นไปทางบนจริงๆเลย บ้านคุณยายยวงก็อยู่ต้นไม้ใหญ่หลังสุดท้ายนะครับผมต้นสุดท้ายนะครับผม เช้านี้บรรยากาศประมาณ 16 องศานะครับผมอากาศกำลังเย็นสบาย มีรถวิ่งบ้างประปรายนะครับผม